สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกอันนี้เป็นของน้องจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ก็จะเป็นกล่องสุ่มสกุชชี่นะคะ1กล่องค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ก็จะเป็น head bun My Melody นะคะ1ชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ก็จะเป็น fidget cube นะคะ1ชิ้น แล้วก็ hand spinner อีก1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัด กาฬสินธุ์นะคะ ก็เป็นมินินะคะค้าแบบไปนะ1ชุดค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดตราดนะคะ เป็นนี่เลยตัวลีลาคุมะสีชมพูนะ1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็จะมีเป็นปังแผ่นหน้าตลกนะคะ1ชิ้น แพนเค้กคิตตี้โดนกัดนะคะ2ค่ะ แล้วก็ปังปอนกุเดทามะนะคะ ปังหน้าแมว มินิ bun เหลืองนะคะ มินิ bun หน้าอูมามิ แล้วก็มินิแพนด้า bun นะคะ อุ้งเท้าแมว แล้วก็นี้จะเป็นโดนัทโรยเกล็ดนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดแพร่ค่ะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นเค้กของซานคิวอีแลนด์นะคะ1ชิ้น แล้วก็ปาวามิลลี่นะคะ1อุ้งเท้าแมวนะคะอีก1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็จะเป็น fidget cube นะคะ1ชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดระยองค่ะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็น head bun My Melody 1ชิ้น แล้วก็ตัวคูมามงนะคะอีก1ชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครนายกนะคะ ก็จะเป็น fidget cube นะคะ1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ก็จะเป็นปังปอนคาบิของแท้นะ1ชิ้นนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ก็จะเป็นพวกมินินะคะค้าแบบไปนะ1ชุดค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็เป็นตัวคูมามงนะคะ1ชิ้น อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอุดรธานีค่ะ ก็จะมีเป็นเมลอนบันแล้วก็ชูครีมนะ อย่างละชิ้นนะคะ อันนี้จะเป็นตัวคูมามงด้วยนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็อย่างแรกนะจะมีเป็นเค้กหมีแล้วก็ตัวคูมะมงค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็น head bun My Melody นะคะ1ชิ้น แล้วก็แพนเค้กคิตตี้โดนกัดอีก1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็เป็น Fidget Cube นะคะ นี่นะทั้งหมด4กล่องนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ก็เป็น Fidget Cube นะคะ1ชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นปังปอนคาบินะคะ1ชิ้น แล้วก็ชูครีม1ชิ้นนะคะ มินิ bun เหลืองอีก1ชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ก็เป็นเค้กหมีนะ1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ อย่างแรกนะคะ จะมีเป็นบอล1ชิ้นค่ะ ตัวคูมะมงนะคะ1ชิ้น แล้วก็ ลูกหมูนะคะ นี่นะ เป็นลูกหมูอีก2ชิ้นนะคะ อันนี้จะเป็นกระดาษโน้ต My Melody ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากชุมพรค่ะ ก็เป็นเค้กปอนใหญ่นะคะ1ชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจากนนทบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นปังแผ่นหน้าตลกนะคะ ปังปอนกูเดทามะค่ะ อุ้งเท้าแมว มินิ bun หน้าอูมามินะคะ มินิแพนด้า bun มินิ bun เหลือง แล้วก็เป็นปังหน้าแมวนะคะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็นี่จะเป็นชื่อลายนะ อย่างแรกนะคะจะเป็นบอลนะ บอล1ชิ้นค่ะ แล้วก็ตัวในวันพีซนะคะ คูมามงนะ คูมามง2ชิ้น แล้วก็เป็นแพนเค้กคิตตี้โดนกัดอีก1ชิ้นค่ะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็จะเป็นชื่อลายนะ สั่งไปเป็นบิงซูนะคะ1ชิ้น อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพค่ะ ก็จะมีเป็นเมลอน bun นะคะ1ชิ้น แล้วก็เบดดาวสีชมพูอีก1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็เป็นเมลอน bun นะ1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากปทุมธานีนะคะ ก็จะมีอุ้งเท้าแมว1ชิ้น ปังหน้าแมว แล้วก็เป็น มินิปังปอนกูเดทามะนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากสมุทรปราการค่ะ ก็เป็นเค้กปอนใหญ่นะคะ นี่นะ1ชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจากอุตรดิตถ์นะคะ ก็จะเป็นพวกมินินะคะ แบบแรกจะเป็นปังแผ่นนะคะ1ชิ้นค่ะ แพนเค้กคิตตี้โดนกัดนะคะ3ชิ้น แล้วก็โดนัทโรยเกล็ดนะคะ2ชิ้น โดนัทคิตตี้โรยเกล็ด1ชิ้นค่ะ ปังหน้าแมวนะ3ชิ้นนะคะ โดนัทราดซอส1ชิ้นค่ะ เป็นพวกมินิ bun นะคะ หน้าแพนด้า มินิ bun เหลือง แล้วก็หน้าอิโมจิ หน้าอูมามินะคะ หน้าอิโมจิ แล้วก็ มีอูมามิแพนด้านะคะ bun เหลืองนะ แล้วก็จะมีเป็นอุ้งเท้าแมวนะคะ อันนี้จะเป็นสมุดโน้ตนะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็นี่จะเป็นชื่อลายนะ อย่างแรกนะคะ จะมีเป็น Yummy Bear นะคะ1ชิ้น head bun My Melody นะคะ1ชิ้นนะ เค้กหมีนะคะ แล้วก็ชูครีม แพนเค้กคิตตี้โดนกัด แล้วก็เงินทอนด้วยนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากภูเก็ตนะคะ ก็อย่างแรกนะจะเป็นมะนาวจัมโบ้นะคะ1ชิ้น เมลอน bun นะคะ1ค่ะ มินิ bun เหลือง แล้วก็เป็น hand spinner แบบธรรมดานะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดแพร่ค่ะ ก็นี่เลยจะเป็นหนูแฮมสเตอร์นะคะ1ชิ้น เค้กชั้นนะคะ1ค่ะ แล้วก็หยดน้ำนะคะ องุ่น ถ้วยกาแฟคิตตี้ค่ะ แพนเค้กคิตตี้โดนกัดนะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นชื่อลายนะ อย่างแรกนะคะจะเป็น bread doll สีชมพู1ชิ้นค่ะ แล้วก็เป็นน้ำเต้านะคะ1ซาลาเปาอีโมจิค่ะปลาวาฬมิลลี่ มังคุดสีชมพูนะคะ ถ้วยกาแฟคิตตี้1ชิ้น ส้มนะคะ มินิพีชนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแพนเค้กคิตตี้โดนกัดนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากสระแก้วค่ะ ก็เป็นพวกมินินะคะนี่นะคะแบบไปเยอะมากนะคะ1ชุดค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็จะมีเป็นเบสดอลสีชมพูนะ1ชิ้น แล้วก็หยดน้ำนะคะ อีก1ชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็อย่างแรกนะจะเป็นหนูแฮมสเตอร์นะคะ1ชิ้น บิงซูนะคะ1แล้วก็เป็นพวกมินินะคะ มีเป็นปังแผ่น โดนัทนะคะ โดนัทคิตตี้ มินิบานหน้าต่างๆนะคะ หน้าอูมามิ หน้าเหลืองนะคะ หน้าแพนด้า หน้าอิโมจินะ แล้วก็เป็นอุ้งเท้าแมวนะคะ2ชิ้น ปังหน้าแมวนะคะ1แล้วก็เป็นแพนเค้กคิตตี้โดนกัดอีก2ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็จะมีเป็นเค้กหมีนะคะ1ชิ้นค่ะ แล้วก็หนูแฮมสเตอร์1นะคะ โดรายากินะ โดรายากิอีก2ชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นคูมะมงกับมินิแพนด้าบันนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากนครราชสีมาค่ะ ก็เป็นนี่เลยเค้กหมีนะคะ1ชิ้น yummy bear นะคะ1ค่ะ แล้วก็หนูแฮมสเตอร์นะคะ head bun My Melody คูมะมงกับมินิบันเหลืองนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากสุโขทัยนะคะ ก็จะมีเป็นหนูนะคะ1ชิ้นนะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นเค้กปอนใหญ่นะ นี่นะคะ1ชิ้นกับสมุดโน้ตค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากพังงานะคะ ก็จะเป็นพวกมินินะคะ1ชุดนะ แล้วก็สมุดโน้ตอีก1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากชลบุรีนะคะ ก็อย่างแรกนะจะเป็นหมี yummy bear นะคะ1ชิ้น แล้วก็บิงซูนะคะ1ค่ะ เค้กปอนใหญ่นะคะ ปลาวาฬมิลลี่นะกับเงินทอนนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นมินิพีชนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสมุดโน้ตด้วยนะ อันนี้เป็นของน้องจากปราจีนบุรีนะคะ ก็อย่างแรกนะจะเป็นพวกมินินะคะค้าแบบไปนะ1ชุดค่ะ แล้วก็หัวหอมใหญ่นะคะ1ชิ้น ชมพู่นะคะ1แล้วก็ head bun แมวนะคะ ปลาหมึกย่าง ลูกพีชหรือว่าลูกท้อนะคะซาลาเปาอิโมจิ ส้มแล้วก็เป็นมังคุดสีชมพูนะคะ อันนี้จะมีเป็น hand spinner แบบธรรมดานะคะ2ชิ้นค่ะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นชื่อลายนะ อย่างแรกนะคะจะเป็นหนูแฮมสเตอร์นะคะ1ชิ้นค่ะ แล้วก็มี yummy bear สีขาวนะคะ1คูมะมง1ชิ้นนะ แล้วก็เป็นแพนเค้กแมวตลกโดนกัดนะคะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง 44 คนมากๆเลยนะคะ